เพื่อนรักนักเล่า สวัสดีครับเพื่อนรักทุกคน วันนี้เราจะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเรื่องเล่าของเรา ถ้าพร้อมรับฟังแล้ว ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเพื่อนรักนักเล่า ในการพัฒนาผลงานต่อไป ห้องขังเฮี้ยนหมายเลขสาม ณ สถานีตำรวจเล็กๆแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ชนบทที่เงียบสงบ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในห้องขังหมายเลขสามได้กลายเป็นฝันร้ายของทุกคนที่เกี่ยวข้อง เมื่อมีผู้ต้องหาสามรายเสียชีวิตด้วยการผูกคอตาย ในห้องขังนี้ในระยะเวลาเพียงสามเดือน สถานที่ที่เคยเงียบสงบกลับถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศที่เย็นเฉียบและอึมครึม เจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรตอนกลางคืนเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาด ทั้งเสียงกรีดร้องเบาๆที่แว่วมาในความมืด เงาที่ดูเหมือนคนยืนอยู่ริมหน้าต่างทั้งที่ไม่มีใครอยู่ และกลิ่นธูปที่ลอยมาราวกับมีใครบางคนทำพิธีลับๆ ความหวาดกลัวที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้นี้แผ่กระจายไปทั่ว ไม่เพียงแต่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ยังรวมถึงชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ผู้คนเริ่มพูดกันถึงอาถรรพ์ของห้องขังหมายเลขสามที่อาจเกิดจากวิญญาณของผู้เสียชีวิตที่ยังไม่สงบ และสถานีตำรวจแห่งนี้ก็เริ่มกลายเป็นศูนย์รวมของความลี้ลับที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย ผู้เสียชีวิตคนแรก เป็นชายวัยกลางคนชื่อสมชาย เขาถูกจับกุมในข้อหาลักทรัพย์ และถูกคุมขังในห้องขังหมายเลขสาม สมชายเคยบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขารู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะในยามค่ำคืน บางคืนเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกเหมือนมีเงาดำเคลื่อนไหวในมุมห้อง และเสียงกระซิบที่ฟังไม่เป็นภาษา หลายครั้งที่เขาละเมอพูดว่าอย่ามา อย่ามา แม้คืนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงคร่ำครวญดังมาจากห้องขัง และเมื่อรีบไปตรวจสอบ ก็พบสมชายเสียชีวิตในท่าผูกคอตายกับลูกกรง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งความหวาดกลัวอย่างชัดเจน ดวงตาที่เปิดกว้างราวกับเขาได้เห็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวจนเกินบรรยาย สองเดือนหลังจากนั้นวสันต์ผู้ต้องหาในคดียาเสพติด เขาถูกนำตัวมาคุมขังในห้องเดิม เจ้าหน้าที่เลือกห้องนี้เพราะไม่อยากให้ผู้ต้องหารายอื่นรู้ถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา วสันต์เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คล้ายคนพูดชื่อเขาในตอนกลางคืน บางครั้งเขารู้สึกเหมือนมีคนเดินผ่านหลังเขาทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้องเดียวกัน ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ถูกพบเสียชีวิตด้วยการผูกคอตายในลักษณะเดียวกัน ผู้เสียชีวิตคนที่สาม ก้องภพชายหนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปี เขาถูกจับในคดีฆาตกรรมที่โหดเหี้ยม เขาดูเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง และไม่เคยแสดงอาการหวาดกลัว แต่ในคืนที่เขาเสียชีวิต เพื่อนผู้ต้องหาที่อยู่ห้องข้างๆ เล่าว่าได้ยินเสียงก้องภพหัวเราะอย่างบ้าคลั่งสลับกับเสียงร้องไห้ ก่อนที่เสียงจะเงียบลงในทันที หลายคนยังยืนยันว่า ได้ยินเสียงโลหะขูดไปมาบนกำแพงราวกับมีใครพยายามจะหนี คำพูดสุดท้ายของเขาที่ดังแทรกความเงียบคือ อย่าเข้ามา อย่าแตะต้องฉัน รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่พบก้องภพเสียชีวิตในท่าผูกคอตาย แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนสยดสยองยิ่งกว่าคือรอยข่วนลึกทั่วกำแพงห้องขัง และรอยเล็บที่ยังคงฝังอยู่บนลูกกรง ใบหน้าของก้องภพแสดงออกถึงความทรมานอย่างรุนแรง ดวงตาเบิกกว้างราวกับเขาได้เห็นสิ่งที่ชวนให้ขนลุกเกินบรรยาย เมื่อเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นซ้ำซากจนเกินจะรับไหว เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจจึงตัดสินใจนิมนต์พระเกศอาจารย์ชื่อดัง มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ และสวดถอนวิญญาณในห้องขังหมายเลขสาม พิธีเริ่มต้นในช่วงเช้าตรู่ พระเกศอาจารย์เดินทางมาพร้อมคณะสงฆ์อีกสามรูป ทั้งหมดเตรียมเครื่องบูชาและของใช้ในพิธีอย่างครบครัน ทั้งดอกไม้ธูปเทียนน้ำมนต์และสายสิญจน์ พระเกจิได้จุดธูปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และกล่าวคำขออนุญาตเปิดพิธีบริเวณหน้าห้องขัง จากนั้นจึงนำสายสิญจน์มาวางล้อมรอบพื้นที่เพื่อสร้างเขตแดนศักดิ์ พระเริ่มสวดมนต์บทชินบัญชร พร้อมกับพรมน้ำมนต์ทั่วบริเวณห้องขังหมายเลขสาม เสียงสวดมนต์ดังกังวานและเข้มขลัง ก่อให้เกิดความรู้สึกสงบในใจผู้ที่อยู่ร่วมพิธี พระเกจิได้ใช้น้ำมนต์ที่เตรียมไว้เจิมที่ลูกกรงของห้องขังทุกจุด และอธิษฐานเพื่อขอให้ดวงวิญญาณที่อาจยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่นี้ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า ในช่วงท้ายของพิธี พระเกจิได้จุดเทียนเล่มใหญ่กลางห้องขัง และนำกล่าวคำเชิญดวงวิญญาณ พร้อมกับการทำพิธีถอนคำสาปหรือความอาถรรพ์ที่อาจก่อติดสถานที่นี้มาเป็นเวลานาน เมื่อเทียนมอดดับลง พระเกจิประกาศว่าพิธีสำเร็จลุล่วง และสถานที่นี้ได้รับการชำระล้างพลังงานที่ไม่ดีออกไปแล้ว หลังจากพิธีเสร็จสิ้น บรรยากาศในสถานีตำรวจดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติ แต่ความเงียบที่ปกคลุมอยู่นั้นกลับดูน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เจ้าหน้าที่หลายคนยังคงหลีกเลี่ยงห้องขังหมายเลขสาม แม้ในเวลากลางวัน หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกเหมือนมีสายตาที่มองตามพวกเขาเมื่อเดินผ่านห้องนั้น ชาวบ้านบางคนที่ผ่านไปในยามค่ำคืนเล่าว่า ได้ยินเสียงร้องสะอื้นเบาๆจากในสถานี บางครั้งเสียงนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเย็นเยือกที่ดังแว่วออกมาจากห้องขัง เสียงเหล่านั้นไม่เพียงชวนให้รู้สึกหนาวสั่น แต่ยังทำให้ผู้ได้ยินรู้สึกเหมือนถูกกดดันด้วยพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น บางคนถึงกับฝันร้ายหลังได้ยินเสียงดังกล่าว ความเศร้าสร้อยและความอาฆาตยังคงล่องลอยอยู่ในอากาศ ราวกับดวงวิญญาณเหล่านั้นยังไม่ได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริง และอาจไม่มีวันสงบสุขไปได้ เรื่องราวของห้องขังหมายเลขสามยังคงถูกกล่าวขานต่อไป และกลายเป็นคำเตือนถึงความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของสถานีตำรวจแห่งนี้ เรื่องราวนี้ไม่เพียงทิ้งความกลัวไว้เบื้องหลัง แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความลี้ลับที่เกินจะเข้าใจ และไม่อาจมองข้ามได้ ขอบคุณเพื่อนรักที่อยู่เป็นเพื่อนกันครับ